วันนี้นะคะก็มาพบกับ Mazda 2 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.3 Sport High Plus นะคะ ปี 2020 นะคะ ตัวนี้ปุ่มปรับ Cruise Control ได้ รับโทรศัพท์ได้ Airbag นะคะ ตัวนี้เป็น Airbag ABS นะคะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังกึ่งเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Mazda 2 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.3 Sport High Plus นะคะ ปี 2020 นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมี โครเมียม ตัวนี้เป็นของ Mazda อยู่แล้วนะคะ เป็นตัวโครเมียมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะตัว เป็นโครเมียมรอบคันตัวนี้ค่ะ เป็นตัวนี้แล้วก็จะเป็นชุดแต่งให้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาดู ล้อนะคะ ตัวนี้ล้อจะเป็นขอบ 15 ค่ะ ลูกค้า เป็นขอบ 15 ปะยางอยู่ที่ปี 2023 อันนี้ปี 23 นะคะ ยางนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวก็จะมีไฟเลี้ยวข้างนะคะ เป็นตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวข้างนะคะ เดี๋ยวดูด้านในค่ะ ค่ะ ด้านในก็เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวมีระบบกันลื่นเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นระบบกันลื่นเหมือนกันนะคะ ก็เลขกิโลไมล์ก็จะอยู่ที่ประมาณแสนนิดๆนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีตัวปุ่มปรับ cruise control ได้ รับโทรศัพท์ได้ แอร์แบ็กนะคะ ตัวนี้เป็น แอร์แบ็ก ABS นะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะเป็นตัวเรือนไมล์ดิจิตอลค่ะลูกค้า ตัวนี้เลยเป็นเรือนไมล์ดิจิตอล จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอร์นะคะ เย็นฉ่ำมากก็จะมีปุ่ม USB มี AUX ให้นะคะ เล่นเครื่องเสียงได้สบายๆเลยนะคะ เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ลูกค้าตัวนี้ปรับโหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว เขาเรียก ได้ทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้อันนี้นะคะ ปรับได้เลย ภายในค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังกึ่งเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ นั่งสบายนะคะ ทรงสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เป็นตัวด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ นั่งข้างในนี่ก็กว้างมากๆ เป็นทรงตัวเขาเรียกแฮชแบ็กเนาะ เป็นตัว 5 ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นทรงแฮชแบ็กเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Mazda 2 ตัว Mazda 2 นะคะ แล้วก็ตัว Skyactiv นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว 5 ประตูแฮชแบ็กนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็กเลย 5 ประตู ชุดแต่งก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุด เนี่ยค่ะ มีตัว 4 จุดเลย สีแดงสวยมากๆ ตัวนี้ค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็นะคะ เปิดง่ายสบายมาก เป็น 5 ประตูค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีล้ออะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ แม่ลงแม่แรงให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดิมๆออกห้างแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Mazda 2 นะคะ รุ่น 1.3 นะคะ ตัว Sport High Plus นะคะ ปี 2020 นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 368,000 บาทนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นเลยนะคะ ตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนเดิมค่ะลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเหมือนเดิม ใครที่สนใจรถ Mazda ตัวนี้นะคะ ประหยัดประหยัดตัวนี้นะคะ ติดต่อคุณดาวนะคะ เบอร์ที่ 091-542-9192 หรือว่า add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ โทรปรึกษาได้ทุกอย่างนะคะ เรื่องการขายรถหรือว่าการซื้อรถนะคะหรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสามารถโทรได้เลยค่ะ